ใครร้องคนแรก
ใครร้องคนแรกก็จัดไปนะ
ผมสารรูปแบบนึงเด้อ
สารภาพ
พี่ต้อมพี่ตอนซ้อมผมบอกแล้วพี่บอกว่าไหวใช่ไหม
เออ
แล้วเอาจริงเป็นไง
จริงๆลำดาบเอาไว้ แต่อีวิ่งลอกมาเนี่ยแทบตาย
แต่งทันก็
คุณเชื่อไหม
เกือบไม่ทัน
15 เมื่อกี้นี้
ขายลิ้นก่อนมาลิ้นพันแล้วเกิน
15 นาทีเมื่อกี้นี้ ผมยังอยู่บางพลัดอยู่
สุดยอดมากเลย
แต่ในเมื่อมาถึงแล้ว
ครับ
รูดซิปได้ยินเสียงระนาดกระโดดขึ้นมาเลยก็จัดไปสิ
เดอะโชว์มัดวอนครับจัดไป เพิ่งมาเหรอเนี่ยนะ มาช้ากับเหมือนต้องเลยใช่ไหม
มังปายะ วอนไป เป็นลูกผู้ชาย ตัวจริง ไม่เคย คิดกลัวเกรงกลิ่ง ประดุจ ดังสิง พยอ ถ้าพูดถึงเรื่อง ความหล่อ ผมนี้ไม่ขอ แก้ตัว
ขอบคุณคุณยายสม
ขอบคุณสาวน้อยที่มอบให้คุณยายด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมทำไมฮะ ทำไม ท่าทางการลงเนื้อ
ไม่เราพูดรางวัล
อ๋อ
ถ้าพูดถึง เรื่อง ความหล่อ
ขอบคุณมาก
ของพี่ใช่ไหมจ๊ะ ขอบคุณใจจ้ะ
คือว่าขอเวลาสักครู่นะให้ เพลงของเราได้รับรางวัลนะครับ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ให้ดูลิเกเป็นดี ขอบคุณครับ
ผมนี้ไม่ขอ แก้ตัว เขาลือกั นไปจนทั่ว ผมนี้ ไม่กลัว เป็นสอง เขาเรียกไอ้หนุ่ม หน้า ใส ที่อยู่ ในวัย ขนอง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่สาว ที่ดู ดีใจมากๆนะครับ
ถ้าได้เจอ โตโต กับพี่ต้น
เล่นเสียงเกินหน้ากูแล้ว
สาวๆ รุมร้อมกันแจก มันเป็นไปตาม กระแส ที่คนเขาแส เขาซ้อม คงไม่มีใคร ประมาท ไปทั่วทั้งราชบุรี ระหว่างน้อง กับพี่ คงจะไม่มี คุณของ ในเรื่องขาดอง ผมเป็นต่อ แต่เรื่องความหล่อ เป็นรอง
ขอ กล่าวความ สรุป กันมา ถึงจุด ให้ เป็นคน ที่หน้าตา ดี
โอ้โห
ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองก่อนแล้วกัน
จัดไปเลยเต็มที่ศรเพชรเลย
เป็นคนที่หน้า ตาดี โดยที่ไม่มี มนมอง หากใคร รักกับ ศรเพชร จะพา ไปเดท เชิญได้ จะพา ขึ้นเหนือ ลงใต้เที่ยวทั้งเมืองไทย เที่ยวท่อง มา บรรดา แฟนคลับ ของฉัน มาจับ มาจอง
ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณคุณย่าด้วยนะ ขอบคุณครับ
ผมคือ พระเอกหน้าใหม่
โอ้โห อยู่ตรงกลางเลยพระเอกคนใหม่
หน้าใหม่
ยังขาดแรงใจ เจือจุน โปรดช่วย
ไอ้นี่มีถือโพยดูด้วย
ช่วยสนับสนุน
เราไปรู้คนดูไม่ว่าเรา
จะไม่ ลืมคุณ พี่น้อง ผมนี้มานะ ภาคเพียร หาเงินร่ำเรียนศึกษา เพื่ออนาคต ข้างหน้า คงจะลูลา เรื่องรอง
พระเอกวัยรุ่น หุ่นเท่ ผู้มี เสน่ห์เหนือใคร
ไม่ยอมเลย
สาวแก่ แม่ไม้มีไหมเนี่ยแม่ไม้เนี่ยทางไหนแม่ไม้ มีไหมแม่ไม้มีไหม โอ้โหอยู่ทางโน้น
จริงๆครับ
สาวแก่ แม่ไม้ ต่างก็มีใจ จดจำ เชิญท่านมอง ทัศนา ด้วยความเมตตา ปราณีหัวใจ ของเบิร์ด ดวงนี้ นั้นยังไม่มี เจ้าของ
ผมพระเอกยกขาวผู้มีเสน่ห์
ส่วนพี่พระเอก เบิร์ดเดย์ สอนทอง เอาเฮ้ยเฮ้ยต่อ
ฝากด้วย
คู่นี้เอาอย่างเราอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นเกย์พี่น้องกัน
ตอนนี้เขากำลังจะแตกกลุ่มแล้วต่อไปก็ต้องง้อเขาแล้วเนี่ย
ธรรมดาธรรมดาไอ้น้องต่อกันแบบนี้มันเราสองคนนะเนี่ย
งานนี้ให้เขาไปก่อน
ยกให้ยกให้
แล้วมาคนเดียวด้วยจะคู่กับใคร
ไม่มีพี่ไม่มีน้องไอ้เรา
ไอ้สอนเพชรไงสอนเพชรยืนอยู่นู่นไง
พี่น้องสองคนนี่ไงเราเป็นพี่น้องกันไงจำพี่น้องไม่จำพี่จำน้อง
ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยเราคงจะต้องขี้กันแล้วแหละ
เป็นพี่น้อง
เราแล้ว
ซะหน่อย
ไม่เคย มี สาวสาว
ไม่เคยจริงอ่ะ
ว่าสาวๆไม่มีเลย
ดูมือหน่อยได้ไม่เคยอ่ะเท่าไหร่
จะมีแต่60 70ทั้งนั้นเลย
แต่เมื่อกี้บอกว่า
ที่เสื้อนี่ที่ใส่เสื้อขาวเนี่ยแม่บ้านเขี้ยวเพชร
จะมา
ไม่ได้ขาวแค่เสื้อบางทีก็ผมขาวย้อมไม่ทัน
โอ้โหไม้โบกมือกันใหญ่เลยข้างบน
เขาเรียกว่าทำไฮไลท์
ไม่เค ยจะมี สาวๆ เข้ามาเป็นดาว ประดับ หรือชีวิตผม นาพัง ขายคนสภาพ บกพร่อง ไม่มีแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ที่อยู่ในยุค ไอที ไม่มี ออนไลน์ ไอจี ที่จะเป็นที่ เที่ยวท่อง หรือเรา ไม่รอ เหมือนเขา เลยไม่มีสาว มามอง